สมรักคำสิง
เออ
ตกตะกุนเนี่ย
ปัญหาที่ขายดิ
ครับ
มันมี
สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี หลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนล
คุยมันถูก
อ๋อมีมีมีหาไปก่อนเลยใช่ไหม
หวานญาติโยมครับ
มันมีอยู่ที่หลังอำเภอน่ะ
บอคือบอบ้านไปด้วย
ว่าที่ให้อันปลุกเองแบ่งให้ได้
หลวงปู่ไอ้ กำลังหวานว่าไงครับลูกสาวโทรมาหาที่
อ๋อ อ๋อพวก
หลวงปู่โทรคุยกันไหมเหรอ
บีเอล เจ็ด ใช่ไหม คาร์บอนคาร์บอน พอตามัน อันนี้ของลูกเขยของลูก นี่เลย
โอ้ ยังหายเติมกันดีอ่ะ
เอาวันนั้นแกให้เบอร์แกไว้ใช่ไหม
ไอ้ได้ดีโทรมาแล้วทีนึงที่มาหาหลวงปู่เนี่ย
อ๋อ
ใส่ยาลีให้เบอร์เขาอันนี้อันนี้ แต่เห็นเบอร์ยาลีแทรกมาด้วยไง
อันเนี้ยเลย
ฮัลโหลครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงปู่คุยกับหลวงปู่นะครับนะ อ่าอ่า
อ่าทำไมลูกหลานเอ้ย
อืม
ทำไมโยมโยมหวานโยมหวานไม่สบายนี่
เอ๊ะทำไมปัญหาแต่หลวงปู่ ก็จะมาหาเนาะ
คือหลวงปู่ก็ไปบ่ได้เด้ หลวงปู่ก็ไปหาหมออยู่คือกัน
นี่อันนี้คือดีเนี่ยวะ ห้าคูณสิบสองเนี่ย
โอ้ย
หมื่นสี่พันห้าร้อย
มีห้อง
อันนี้ก็คิดถึงเป็นห่วงอยู่ด้วย
สามหกเลย
เป็นแบบมืด
แต่คนหลวงปู่ก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันเป็น
มันเป็นดีเนี่ยมันกันแสงยูวีกันร้อนข้างใน
งานห้าหกงานน่ะไม่ได้ไปเลย
พ่อมีงานตะเคียน
เอ๊ะ
บอกแก
ใช่ไหมเป็น
เด้อ
ทำไม
บอกหลวงปู่ขอฝากความคิดถึงมาด้วย
ของเขาน่ะ
อืม
ไอ้โดมน่ะ
แบบเนี่ยเนี่ยมันเนี่ย
ไม่รู้สึกอ๋อ
ของเองน่ะ
โยมโยม
เองสว่าง
โยมกำนันมาหาฉันสักหน่อยได้ไหมฉันที่ได้ให้พาสายพาอะไรต่ออะไรไปถ้าพาบังสกุลมาหาบังสกุลมาหาฉันได้ไหม
ตายเลย
ยัง ยังคุยเลย เออเอาต่อให้ฟังแล้วครับ ต่อหูให้ฟังแล้วหลวงปู่ แล้วกันไปกันผ่านมาแล้วหลวงปู่คุยเลยครับเขาต่อหู
เออ
อ่า
เออ อ่าทำไงโยมหวานเอ้ย
คุยไม่ได้แล้ว
เป็นไง
เอาแกมาอะไรแกเป็นอะไรแกเพิ่งมา
เออแกอายุเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เอ แกคุยไม่ได้หรอกป้า
คุยไม่ได้เลย ฟัง หายใจอย่างเดียว
งานโยม โยมกำนันมาหาฉัน สักหน่อยได้ไหมมาเอาผ้าสายผ้าบังสุกุลอะไรตัวอะไรไป แต่ฉันก็มันก็ไปบ่ได้เพียงงานหางานฉันก็ ทิ้งไปเลย ปีปีนี้มันหนาวนานได้แล้วก็หนาวมากตาหนาวนักแต่ฉันฉันก็เกือบที่ไปบ่รอดคือกันเนี่ยวางหนาว พอคิดถึงเป็นห่วงใจอยู่หรอกว่าทำไมเป็นห่วงฉัน เอ่อ ไม่ได้ไปเยี่ยมแต่เราพี่เป็นห่วงใจเต้น นั่นเลย เออชาว
เอาหายเดี๋ยวหาย
ไม่ใช่นะ
เก็บไป
เอา โอ้
เออจะไปงานก็ได้ เออไหลขึ้นรถละ หกสี่หกสี่ ตะลอยหกสี่ไก่ขึ้นรถ
เอา มัน เอ่อหวังๆยังไงก็โยมกำนันก็มาหาฉันก็ได้เด้อ
การอ่ำเอาแล้ว
เอา
นี่เลยหนึ่ง
ต้มไม่ต้องตลาด
อ่ะทำไมมัน
ช่วยก็ช่วย
เปิดโทรศัพท์
ช่วย ลูกชายแกเป็นกำนันแทน
โอ้ครับเป็นกำลังใจนั่นเลย
เห็นแล้วเราจำได้ไหม
นั่นแหละห้าสองหนึ่งเจ็ด
โอ้คนที่
อืม
ได้ไปไหม
น้องใหม่เด้อ
แต่ถ้าถ้าเห็น
วันนี้ไฟเก็บไม่อยู่
น้องไหว
ก็เดี๋ยวลูกกำนันไม่อยู่แต่กำนันมานี่อยู่
เราได้ไม่อยู่ ประมาณหวานอยู่
ที่คุยดูแกอยู่เนาะ
ใช่คุยแต่เด็กยังแข็งแรงกินวันนั้น
โอ้จำได้แต่หลวงปู่ โอ้อะไร ใช่ใช่ใช่ไปจำได้แต่กำนันเนี่ย
แต่ลูกชายกำนันลูกชายแต่ไม่อยู่
อืม แล้วมาสามเซนแล้ว อืม ที่ออกจากสามเซนเลยไหมมันมีหกไหม มันมีเก้า
เฮ้ย เก็บทำเต็มมันนี่ทุกคน
ตัดให้แล้วตัดแกจะไม่เอาแยกออกตัดให้มันเท่ากันเลย ถ้าสามเซนมันจะงามพอดี
เดี๋ยวนั่งกันเด้อจะที่นั่งบน
ผมจะ ผมจะจ้างผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่คนละ คนละแสนนี่คนละ
ก็ต้องจ้างเลยครับเขาอยากเป็นกำนัน
ผู้ใหญ่คือของผู้ใหญ่เรียกกำนันเนี่ย
ครับกำนันเขามันง่ายไง
ที่นี่แก
ก็เหมือนพวกนี้จะมาสาบานกับหลวงปู่เลยเขามาเจ็ดคนแล้วคนอื่นเอาไปก็ไม่พอ ไม่แปดคนแล้ว
นี่แกแก แกไม่จ้างผู้ใหญ่หมดทุกคนหรอกจ้าง
เขาไม่จ้างหลวงปู่เราเอาแค่ครึ่งนึง
อืม
เอาเกินครึ่งคนหนึ่ง
ก็ครึ่งนึงคือแกไง
ที่นี่แกก็เลย
แกเป็นคนคืนไง
ไม่
เออใช่
ไม่มีใครเรียกเลยจริงมีแต่ให้แกหมด
ครับก็ไม่คือกันเมื่อหลวงปู่เนี่ยที่มาหาหลวงปู่ที่ที่ทำกัน มาแปดคนเนี่ยเขามีสิบห้าคนได้แปดแล้วมันก็ชนะแล้ว
ใครอยากได้ตังค์กับมาที่นี่
ทีนี้เขาบอกอ่ะเขากลัวพวกนั้นจะไปเอาเงินคนอื่นเขากับสาบานให้หลวงปู่ทับสาบานนี่แหละเดี๋ยวมีแค่นี้ ไปกัน ไปอาไปมาไม่อาไปเชียบก่อน
เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนอยู่ดีดิ
ก็มีตังค์ของ
ไปขายลอตเตอรี่ไปเถอะ
เอาตรงไหนแลกแลกไปแล้ว
ถ้าถ้าใครมา ขอทำเหรียญ ฉันจะให้เขาจำ ฉันก็ ทุกที่นะให้ทำมาทำมากไป มันไม่ใช่ทางบ้านจริงๆ เออให้เอามาทำมาไป เหมาะสม
เอ้หลวงปู่จะเอาเงินเข้าไปในมัดจำ ผมว่าพวกนั้นทางงานพวกนั้นเอาเข้าธนาคารนะ
ฉันก็สงสัยมันของท่านเด้อ
ครับเพราะว่าเขาจะเก็บให้ละมัดจำตรงนี้
ฉันก็
ให้ต้นให้ในตรงนี้นะ มีคนเดียวที่ให้มัดจำน่ะมีเต้เนี่ย
ทีนี้ตอนนั้น
มันเป็นกันหมดเลย มันหลายรุ่นเนาะ มาทีเดียวหลายรุ่นแต่ไม่มีใครมาสักรุ่นนะฮะ ไม่มีใครทำสักรุ่น
จากนั้นฉัน คุยคุยบอกเพื่อ ปัจจัยมาให้พวกแกผมแล้วฉัน
เปลี่ยนเบอร์โทรแล้วหลวงปู่เปลี่ยนเบอร์โทรแล้ว
ไป อีก วันมอนเขาไปบ้านเขาไม่อ้างไป
หลังจากถวายภัตตาหารหลวงปู่นะหลวงปู่รับภัตตาหารแล้ว
เขาอ้างไปให้คอมเมนต์ เออคอมเมนต์
นะครับมานั่ง รับญาติโยมครับ
ไปสมัครก่อนไงเขา ไปบอกเขาก่อนเอาไปเลยถือไปเลย
มีญาติโยมหมุนเวียน มา
เออเอามาเลยหลาย
กราบหลวงปู่มาอาบน้ำมนต์นะครับนะครับอ้าวครับ
แต่เขาดู เอาเอาที่ไม่ต้อง ทำงานไม่ต้องขับรถไปด้วยอะไร เป็นตัวอย่างไว้อย่าง ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ